สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาหมกปลาซิว หมกหม้อเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ได้ปลาซิวบักหลาย สิหมกปลาซิวใส่หม้อให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อความรวดเร็ว ดีกว่าหมกตอง บางคนว่ามันบ่หอม แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันแห้งๆ เนาะค่ะ มันก็หอม อันนี้ก็เตรียมเครื่องปรุงใส่เรียบร้อยพร้อมกับผักสะแยงเนาะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเรียบร้อย แล้วก็หาฝาปิดเนาะค่ะ หาฝาปิด ปิด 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 โอ้ ใส่แบบนี้แล้วเราก็ปิดไว้นะคะ ปิดไว้เลย ตั้งไฟเนาะ ตั้งไฟอุ่นๆ บ่ต้องใส่ไฟแรง ไฟอ่อน ปิดไว้ข้างนอกเนาะค่ะ ปิดไว้เลย ปะไว้จัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีแหละค่ะ